สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้วันที่สามพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านไปอีกหนึ่งครึ่งเดือนนะผมก็กลับมาบ้านอีก เดี๋ยววันนี้จะพาไปอัปเดตต้นไม้ที่นากันนะครับว่า มีการพัฒนาเจริญเติบโตไปเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวพาไปดูมะละกอนะครับที่ปลูกไว้แล้วก็มีต้นกระท่อมด้วย เดี๋ยวจะไปดูผักบุ้งที่นาด้วยนะครับว่าจะมาแกงส้มหรือมาต้มกินซะหน่อย ปลอดสารพิษนะฮะ เดี๋ยวไปกันครับสวัสดีครับผม มาถึงนาแล้วครับตอนนี้นะฮะอ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นไม้นะครับเดี๋ยวดูรอบๆนากันนี่ฮะ ต้นไม้แล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆแล้ว บรรยากาศนะครับท้องทุ่งนา แปดโมงกว่าๆตอนนี้ดีมากนะครับผม ทุ่งนาเริ่มเขียวขจีแล้วครับรอบๆเรานะ นี่ครับเริ่มเขียวและ แล้วต้นมะละกอแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีพอสมควรนะครับอ่า ฝั่งนี้น่าจะได้น้ำนะครับดูสังเกตว่าต้นจะใหญ่ขึ้นเยอะเลย ส่วนกลางๆแล้วก็ริมๆนี้อาจจะแล้งหน่อย การเจริญเติบโตก็ช้าแต่ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าต้นก็ใหญ่อยู่นะครับเนี่ย ตอนนี้เราจะเดินไปดูกันนะครับ นี่ก็มีพริกนะฮะดกๆนะครับเดี๋ยวจะเก็บไปขายซะหน่อยที่แผง เพราะตอนนี้พืชผักกำลังแพงนะครับ นี่ฮะมะละกอเราได้ ต้นใหญ่นะครับออกดอกแล้วนี่ฮะ ออกดอกออกลูกกันนะครับผม ถือว่าได้ผลผลิตแล้ว แต่ก็มีปะทะบ้างนะครับนะฮะใบอาจจะปะทะ กับยาที่เขาฉีดในนาข้าวบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกตินะฮะเราป้องกันไม่ได้ตรงนี้เพราะมันเป็นที่โล่งนะฮะติดกระดานคนอื่น นี่ครับโอ้โห สวยมากครับ ออกลูกแล้วนะฮะมะละกอผมนะครับ นี่ครับโดยมี ท่านเสือนะครับดูแลอยู่นะครับผมท่านเสือ ผมหุ้นกันนะครับหุ้นกับท่านเสือสองคนทำตรงนี้ ท่านเสือเป็นผู้ดูแลนะครับผม ใช้ได้นะต้นใหญ่มาก นี่ครับดูต้นนี้นะครับนี่ครับแถวนี้ ต้นใหญ่ขึ้นหมดนะแถวนี้ได้น้ำนะครับได้น้ำฝั่งนารากเขาคงได้ความชื้นนะครับได้อาหาร จากนานี่ครับผม โอ้ ลูกใหญ่ดอกหอมเลยนะครับเนี่ย ดูใกล้เข้ามาใกล้ท่านผู้ชม ดอกเขาจะหอมมากเลยนะ มะละกอพันธุ์ถือว่าพันธุ์เตี้ยเนาะ ได้แค่หน้าอกเองนะครับออกลูกเลยเนี่ยลูกออกดอกเต็มเลยฮะ ต้องรอดูต่อไปมันจะเจริญเติบโตได้ดีไหมได้อ่าลูกเขาจะโตดีไหมนะครับ โอ้โหดอกหอมมาก แหวกครับแหวก โตดีครับผม ออกดอกหมดแล้ว เออครับน้องวัฒนา ต้นใหญ่แล้วครับผมต้นใหญ่แล้วนะ สวยงามนะครับใบเขาจะด่างๆนะครับน่าจะ โดนสารบางตัวนะครับ ไม่ว่ากันนะครับตรงนี้เพราะว่าเขาทำนาตามอาชีพ ของเขานะครับ นี่ฮะ สวยๆแล้วต้นกระท่อมเรานะครับต่อไปจะดูพาดูต้นกระท่อมนะ โตแล้วนะครับนี่ต้นกระท่อมผมเป็นไง แตกแตกกิ่งก้านแล้วนะครับกระท่อม นี่ฮะ ต้นกระท่อมสวยๆนะครับผม ก้านแดงไหมแดงฮะนี่ครับผม คาดว่าอีกสัก เดือนสองเดือนเนี่ยประมาณนี้ได้ เก็บใบขายได้นะครับผมไม่รู้ว่า ต้องกี่เดือนถึงจะเก็บได้นะครับต้องปรึกษาเสือยืดอีกหน่อย อีกทีนะครับว่าเราสามารถเก็บได้เดือนไหนนะครับ ตอนนี้ต้นก็อยู่ เคียงเอวแล้วนะฮะ ต้นเริ่มใหญ่นะครับผม ต้นเลยเข่าครับเลยขึ้นมาตะโพกแล้วนะฮะความสูงของต้น ถือว่าโอเคเลยนะครับผม วันนี้แดดไม่แรงนะครับยังไม่กล้าเคี้ยวครับผมจะง่วงนอน ก็บอกต้องเคี้ยวตอนแดดแรงๆใช่ไหม ต้นใหญ่นะครับแตกกิ่งก้านสาขาเยอะแล้วนะครับผม แถวนี้ก็มีต้นใหญ่หลายๆต้นอยู่นะครับ แล้วก็ต้นเล็กๆที่ เอามาลงแซมมาใหม่นี่ก็อีกเยอะนะครับนี่ครับ น่าจะมีอยู่มาหกสิบเจ็ดสิบต้นนะครับตอนนี้ที่ลงมาแล้ว เดี๋ยวพื้นที่ด้านหลังนี่เราจะลงมาซ่อมนะครับเพราะว่าที่บ้านที่เราใส่กระถางไว้โตโตแล้วนะครับโตมากแล้ว รอซ่อมอย่างเดียวนะครับผม แล้วนี่ครับมาแล้วครับใบนัดหมาย จาก กรมที่ดินจังหวัดชัยนาทนะครับของอำเภอหันคานะครับผม อ๋อเพิ่งส่งมาถึงวันนี้ เสือยืดเขาเอามาให้นะครับ นางหยกฟ้าเบียวเหล็กนะครับผมภรรยาผมเองนะฮะ ซึ่งนาแปลงนี้นะครับอีกหนึ่งไร่นะครับผมได้ ซื้อไว้นะครับเขาขายให้ผมแล้ว แต่รอหลังวัดนะครับแล้วก็ รอไป ทำการซื้อขายที่อำเภอหันคานะที่ดินหันคาอีกทีนึงนะครับ นี่แหละฮะ การประหยัดอดออมตื่นนอนตีสามทุกวัน ขายข้าวเหนียวนะครับก็เพื่อสิ่งนี้ นี่หนึ่งไร่นะครับแล้วฝั่งนี้อีกหนึ่งไร่ก็เป็นสองไร่นะครับ แต่จะปลูกอะไรในอนาคตก็ ว่าอีกทีนี่ครับเสือยืดมาพอดีสวัสดีครับเสือยืด
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับเสือยืดคนดูแลต้นไม้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
หุ้นส่วนของผมเองนะครับเพื่อนกันเพื่อนกัน
ครับ เริ่มเริ่มออกดอกแล้วครับ
เริ่มออกแล้ว
ครับ
เสือยืดอีกไร่เราได้มาเราจะทำอะไรครับเนี่ย
ก็น่าจะปลูกผักดีกว่ามั้งไอตอนนี้เศรษฐกิจเป็นอย่างเงี้ย
ผักแพงมาก
อ่าใช่ใช่ผักไอ
พริกพริกก็แพง
พวกพริกพวกไอผักบุ้งจีนพวกไอ
อ่า
ผักตุ้งพวกผักเอานะเดี๋ยวดูก่อนปรับแล้วแต่ปรับ
ผักสวนครัวเนาะ
ไปเรื่อยๆพอดูถ้าถ้าเศรษฐกิจนี้ปลูกไอ ยืนต้นนะไอ นานๆไม่ได้เรื่องแน่เนี่ย
เนาะ
ต้องปลูกแบบไอที่เก็บเกี่ยวได้เร็วอะ
ใช่ใช่
ครับ
ไว้ขายได้นะพริกแพงมาก
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมจะเก็บพริกไปขายที่
ครับ
ที่ร้านข้าวเหนียว
ครับไอ
ใส่ถุงสิบบาทสิบบาทเนาะ
เอาหอมผักชีก็ได้นะเร็วนะ
ได้หมดเนาะ
ง่าย
ใช่ใช่ครับ
ตลาดอะ
นี่ครับวันนี้เสือยืดเอาเอกสารมาให้พอดีครับผม
ครับ ครับ
ก็เลยสัมภาษณ์ซะหน่อย
ครับนี่ก็เริ่มที่ต้นไหนสมบูรณ์มันก็เริ่มนั่นแหละครับนี่มันกระทบไอ้ยาฉีดข้างข้างกาข้าวเขา
เนาะก็เป็นเรื่องปกติเนาะเราก็ว่าเขาไม่ได้
ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่ว่าเขาไม่ได้
พอเป็นวิถีชีวิต
ใช่ ครับ
คนบ้านเราอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่เขาไม่ฉีดยาก็ไม่ไม่
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ข้าว
พอผลผลิตเขาไม่ดี
ใช่ เราก็แก้ไขเอา
เราต้องป้องกันตัวเองอ่า
ใช้น้ำหวานพ่นไปกับใช้เกลือ โรยข้างๆหลุมไปก็ฟื้นเยอะแล้ว
ตอนแรก ตอนแรกเสือยืดบอกใบเหลืองใช่ไหมฮะ
อ่า
นี่สังเกตว่าจะเป็นใบด่างอยู่นี่เสือยืดแก้ไขยังไงครับเนี่ย
ไอใส่เกลือเนี่ยครับยังเห็นอยู่เลยครับยังไม่ละลายเลยนะครับดูแล้วครับแล้วก็ฉีดน้ำหวานไป
อ๋อ ใส่เกลือเม็ดใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อนี่ครับเสือยืดเขาป้องกันโดยการใส่เกลือเม็ดนะครับผม
ครับ แล้วก็ฉีดน้ำหวานละลายน้ำแล้วก็ฉีดไปครับ
ฉีดตามใบนี่ไง
ใช่ใช่
นี่ฮะฟื้นหมดแล้วนะครับ
ตอนนี้ พอฟื้นแล้วเริ่มใส่ปุ๋ยแล้วครับ
อาศัยปุ๋ยอัดกระทุ้งอีกทีนึง
ใช่สิบหกสิบหกสิบหกแล้วก็ไอใช้ขี้หมูขี้งัวโรยๆข้างๆนะครับ
อ๋อคือเอาปุ๋ยขี้วัวใส่ไปด้วย
ห่างจากเนี้ยโรยข้างๆหน่อยครับรากมันเดินถึง
ครับผม ฮะฮะฮะ
รากใกล้กกมันจะร้อน
ครับผม อ๋อพอได้น้ำได้อะไรมันก็ซึมลงไปเองเนาะ
ครับครับ เริ่มนั่นแล้วครับ
ครับผม
เดี๋ยวก็น่าจะเร่งฝนลงมาถ้าลงมาก็น้ำราดก็น่าจะ สมบูรณ์แล้ว
ส่วนใบกระท่อมอีกสักกี่เดือนถึงจะขายได้ครับเนี่ย
ตอนนี้ก็เริ่มมันก็เริ่มเก็บได้บ้างแล้วนะเนี่ยไอ้ เนี่ยมันก็เริ่มเก็บไปต้นละห้าหกใบได้เลยเนี่ย
ครับ ตอนนี้เรามีวันกี่ต้นเสือยืด
มีตอนนี้ก็มันมีปลูกเป็นรุ่นๆนะตาแต่ครับปลูกต้นเล็กต้นใหญ่ด้วยมีมัน
ครับ
นักประมาณสักร้อยได้
ประมาณร้อยต้นเดี๋ยวเราเอาลงข้างหลังอีกเนาะ
ประมาณร้อยต้น เดี๋ยวจะลงมามันน่าจะเย็นนี้ว่างมั้ยล่ะ
ว่างว่าง
ว่างมาลง
เดี๋ยวจะมาลงเพิ่มนะครับ
ครับต้นใหญ่มาลง
ส่วนใครนะครับที่ต้องการใบกระท่อมเอาไปขายหรืออะไรนะครับเดี๋ยว เมื่อไหร่เราเก็บขายได้ติดต่อทาง Facebook
ตอนนี้มันก็เริ่มเล็มได้มั่งแล้ว
สุบินเบี้ยวเหล็กได้นะครับเราขายเป็นโลนะครับผมแต่ส่วนราคาค่อยคุยกันอีกทีนึงเนาะ
แต่จะให้ใบหนาๆขึ้นเดี๋ยวใส่ปุ๋ยหน่อยแล้วก็ สองเดือนนี้ก็ผมเก็บไม่ไหวไม่ไหวแล้วนะ
เนาะ เพราะว่าโตกว่านี้หน่อยแล้วก็เก็บได้แล้วนะครับแล้วก็ เราขายถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนนะครับน้องเสือยืดเนาะ
อ่าครับ
ติดต่อทาง Facebook สุบินเบี้ยวเหล็กนะครับแล้วก็ต้าอุทัยได้นะครับผม
ขีดละสี่สิบบาทก็พอแล้วมั้งเราอะ
ใช่เราขายไม่แพงนะครับเราขายไม่แพง
ขีดละสี่สิบบาทก็พอแล้ว
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวได้ผลผลิตดีเดี๋ยว คนที่จะไปขายทำกำไรต่อนะครับก็มาติดต่อได้เลยนะครับทาง Facebook ผมเองนะครับต้าอุทัยนะครับ กับอ่า Facebook เพื่อนผมนะครับสุบินเบี้ยวเหล็กนะครับเสือยืดนะครับ
ท่า ทำท่าดกกว่าต้านี้โชว์ดิลูกดอกเลยโชว์ดิ
นี่ฮะดอกดอกมะละกอครับผมที่ผมถ่ายให้ดูตอนเริ่มต้นนะครับ
ออกลูก
พอดีเสือยืดมาพอดีก็สัมภาษณ์ซะหน่อย ออกลูกนะครับตอนนี้
แปลกแถวนี้งามแสดงว่าน้ำมันใกล้
น้ำได้ได้น้ำ
อืม
ได้น้ำฝั่งนา แต่ว่าลากเขาลงไปลึกเหมือนกัน ฝั่งโน้นงามสู้ไม่ได้ก็ดีแล้วครับจะได้เก็บไปรุ่นๆไป รุ่นนี้เก็บได้ฝั่งโน้นก็ทยอยออกประมาณนี้เนาะเสือยืดเนาะ
ครับ แต่มะกอยังไงก็ได้ทุกต้นแหละ
ฮะ
มันออกแน่
ครับผม
ช้าเร็วสมบูรณ์อยู่ที่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์
ฮะ
ก็อยู่ที่พื้นล่างด้วยดินพื้นล่างด้วย
ครับพอดีเลยนะใส่ยืดมาเอาเอกสารมาให้พอดีรังวัด
ดินเรามันดินถมใหม่ด้วย
ใช่ใช่ดินใหม่
เอาเอาหน้าดินมาส่วนมาไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีปุ๋ย
ครับ ดูสังเกตว่าฝั่งนี้จะงามนะฝั่งโน้นก็ ต้นเล็กกว่านะครับ
แต่ใส่ปุ๋ยไปแล้วเดี๋ยวก็ประมาณสักสิบได้น้ำก็สิบห้าวันสิบหกวันก็ทะลึ่งพ่นนะต้าเนี่ย
ฮะ
ครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงนี้ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณเสือยืดครับสวัสดีครับ